สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นการฉลองนะคะ เกี่ยวกับยาสระผมสมุนไพรแบบโบราณโบราณสมัยปู่ย่าตายายเลยนะคะ แฟนคลับนะ นี่คือมะกรูดนะคะร้อยลูกนะคะ วันนี้พี่กุ้งฉลองเลยนะคะ คลิปหนึ่งพี่กุ้งดังไปถึงหนึ่งล้านนะคะหนึ่งล้านสี่แสนนะคะ คลิปเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอก็ขอขอบพระคุณ แล้วก็วันนี้ก็จะจัดคลิปนะคะในการทำยาสระผม ไร้สารเคมีนะคะ ให้ผมดกดำเงางามสรวยนะคะ และดีจริงๆนะคะ แฟนคลับแล้วก็ช่วยบำรุงหนังศีรษะนะคะบำรุงรากผมให้แข็งแรงนะคะ นี่ล่ะค่ะมะกรูดนะคะร้อยลูกเลยนะคะ แฟนคลับมะกรูดร้อยลูกเลยนะคะ นี่วันนี้พี่กุ้งก็ มีสองอย่างเท่านั้นค่ะ แฟนคลับวันนี้พี่กุ้งก็จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ ผ่านมานี้ก็ปีกว่าแล้วนะคะ พี่กุ้งก็ผมก็ดกดำไม่มีคำว่าหงอกเลยนะคะ คนเราจะต้องทำสม่ำเสมอไปตลอดนะคะ บางคนทำแล้วนะคะ พี่กุ้งเข้าไปอ่านคลิปนะคะทำตามแล้วแต่ไม่สม่ำเสมอนะคะ เราจะต้องทำไปตลอดชีวิตเมื่อไหร่เรามีผมงอกนะคะ บนศีรษะแล้วนั่นคือบ่งบอกว่าร่างกายของคนเรานะคะ พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คนเราสามารถยับยั้งนะคะ ความแก่ชราได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ในการบริหารร่างกายให้ดีนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอทานน้ำวันละ แปดแก้วหรือสิบแก้วได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เราก็มาบำรุงศีรษะนะคะ แก้อัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ผมผมร่วงนะคะ แล้วก็ผมร่วงนี่เกิดจากการขาดวิตามินหรือรากผมไม่แข็งแรงนะคะ เนื่องจากวัยนะคะ บางคน สี่สิบ อัพขึ้นหรือ สามสิบ อัพขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเจอผมหงอกในทันทีนะคะ ตอนนี้นะคะพี่กุ้งจะมาแชร์บอกต่อเลยนะคะว่าแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านไม่ต้องตกใจแล้วนะคะ และไม่ต้องคิดมากนะคะ ใครหัวร้านยกมือขึ้น ใครผมร่วงยกมือขึ้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะสูตรเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เราทำด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ แฟนคลับตอนนี้พี่กุ้งเปิดแก๊สเต็มที่นะคะ รอให้เขาเดือดหน่อยนะคะ แล้ววันนี้พี่กุ้งก็จะลงมะกรูดนะคะหนึ่งร้อยลูกเลยนะคะ ในการทำน้ำสมุนไพรหมักใช้ประจำบ้านครัวเรือนเรานะคะ แล้วก็ทำให้เรามีเป็นสาวคงกระพันแล้วก็เป็นหนุ่มคงกระพันอย่างแน่นอนนะคะ คนไหนไม่เชื่อไม่ลองทำก็จะไม่รู้อย่างแท้แน่นอนนะคะ นี่คือมะกรูดร้อยลูกเลยนะคะ วันนี้หนึ่งร้อยลูกหอมนะคะ นี่คือน้ำของเขาแล้วก็เมล็ดของเขาเราไม่ต้องแกะนะคะ แฟนคลับเราผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ ใช้ทั้งเปลือกทั้งน้ำของเขาลงไปในต้มเลยนะคะแฟนคลับนะไม่ยากค่ะเป็นน้ำซาวข้าวข้าวอะไรก็ได้นะคะข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวสาวสาวให้อะไรก็ได้หมดนะคะแฟนคลับเพราะว่าเป็นวิตามินข้าวนะคะเขาสามารถที่จะบำรุงเส้นผมให้เราเงาแล้วก็ดกดำอ่อนนุ่มแล้วก็เป็นสาวคงกระพันนะคะอย่างดีมากๆเลยนะคะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะเดี๋ยวนี่นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะเยอะมากเลยนะคะ ดีมากๆนะคะนี่ลองทำนะคะมีคนหลายคนทักมานะคะว่า ทำแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะวันนี้พี่กุ้งจะมาบอกเคล็ดลับช้าๆนะคะให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นความเป็นจริงแล้วก็ความแตกต่างนะคะนี่เปลือกของมะกรูดนะคะเห็นไหมคะเปลือกของมะกรูดนะคะเขาเขียวนะคะเขามีสรรพคุณทำให้เส้นผมแล้วก็รากผมแล้วก็บำรุงสมองของเราไม่เป็นอัลไซเมอร์เลยนะคะ นะคะ แล้วก็บางคนนะคะโดนแมลงกัดต่อยนะคะความเปรี้ยวของมะกรูดหรือความเปรี้ยวของมะนาวนะคะก็จะกำจัด พิษร้ายของแมลงนะคะที่ต่อยเรานะคะถ้าใครโดนผึ้งต่อยแตนต่อยต่อต่อยนะคะให้รีบเอามะนาวหรือมะกรูดนะคะบีบน้ำใส่ตรงที่เราโดนต่อยนะคะจากนั้นนะคะเขาจะหายในหนึ่งนาทีอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะแชร์บอกต่อเลยนะคะคนไหนโดนมารงมาแรงสัตว์มีพิษตะขาบหรือของมีพิษเอาน้ำมะนาวหรือน้ำ ของมะกรูดนี่แหละค่ะบีบเข้าไปเลยนะคะจากที่เจ็บปวดนะคะก็จะหายในพริบตาเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่กุ้งก็จะเอามาทำเป็นน้ำยาสระผมสมุนไพรไร้สารเคมีทำให้ผมดกดำเงางามขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนะคะเป็นสมุนไพรใกล้ตัวใครใครที่ปลูกใบมะกรูดเนี่ยเฉพาะใบมะกรูดก็มีสรรพคุณดีเลิศเลยนะคะต่อต้านสารมะเร็งอนุมูลอิสระทั้งหลายนะคะ ของใบมะกรูดนะคะเป็นสมุนไพรนะคะเดี๋ยววันนี้พี่กุ้งก็ต้มน้ำนี่ค่ะแฟนคลับพี่กุ้งต้มน้ำซาวข้าวเดี๋ยวพี่กุ้งก็ตอนนี้เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่น้ำซาวข้าวนะคะแฟนคลับนะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งให้ดูนะคะ นี่นะคะนี่น้ำซาวข้าวนะคะนี่ เราซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะใช้น้ำอยู่ให้เต็มหม้อเลยนะคะหม้อให้เต็มหม้ออยู่ประมาณสัก หกลิตรถึงเจ็ดลิตรได้เลยนะคะประมาณเต็มหม้อประมาณนี้นะคะเพราะพี่กุ้งใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยลูกของมะกรูดนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเขาเดือดเดือดดีแล้วนะคะเพราะว่าพี่กุ้ง ต้มไปนานแล้วนะคะจากนั้นมาเราก็จะลงมะกรูดได้เลยนะคะแฟนคลับนะ นี่ค่ะลงมะกรูดนะคะลงมะกรูดได้เลยนะคะ นี่นะคะ มะกรูดล้วนๆเลยนะคะนี่คือชาวบ้านนะคะเขาเอามาขายแล้วก็บ้านพี่กุ้งก็ปลูกด้วยนะคะแต่บังเอิญหมดแล้วนะคะแฟนคลับเราเลยไปสั่งชาวบ้านนะคะอุดหนุนชาวบ้านนะคะให้เขาได้มีรายได้แล้วเราก็จะได้มีสมุนไพรนะคะบางแฟนคลับบางท่านก็มาสั่งซื้อนะคะพี่กุ้งก็ ขายด้วยนะคะแฟนคลับนะขายขวดละยี่สิบห้าบาทแต่บางทีก็ทำไม่ทันไม่มีก็อยากแนะนำให้แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านทำเลยนะคะแล้วเราจะได้สมุนไพรที่เยอะมากนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพ นะคะบำรุงปลายประสาทสมองของเรานะคะนี่ค่ะแล้วก็หย่อนลงไปเลยนะคะแฟนคลับไม่ยากนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็ผ่า ล้างนะคะเราก็ล้างมะกรูดนะคะมะกรูดให้อย่างดีก็คือน้ำซาวข้าวแล้วก็มะกรูดแค่นั้นนะคะซาวข้าวนี่นะคะเราก็ซาวจนแบบสามน้ำสี่น้ำได้เลยนะคะจนกว่าให้ประมาณแปดลิตรนะคะหรือเจ็ดลิตรก็ได้นะคะแล้วแต่หม้อนะคะแต่หม้อพี่กุ้งนี่หม้อใหญ่นะคะนี่ใช้อยู่ประมาณแปดลิตรนะคะ ก็เกือบเต็มหม้อนะคะแฟนคลับนะนี่เราก็ต้มนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็ลงไปเลยนะคะแฟนคลับไม่ยากแล้วก็รอเวลาอย่างเดียวนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเพราะเราจะต้องเอา สารนะคะ ของมะกรูดนะคะออกมาแล้วก็ผสมผสานกับน้ำซาวข้าวเป็นวิตามินนะคะนี่ล่ะค่ะสุดยอดนะคะอัจฉริยะแห่งสมุนไพรไทยนะคะไม่ต้องกลัวแล้วค่ะผมงอกนะคะ ไม่ต้องไปย้อมสีผมยากเลยนะคะแฟนคลับเรามาทำด้วยมะกรูดสูตรนี้ ดีมากๆนะคะแล้วก็ดีไปตลอดชีวิตเราเลยนะคะแล้วชีวิตเราก็จะอ่อนกว่าเยาว์วัยนะคะ แต่ถ้าใครอยากที่อยากจะให้ผมนุ่มกว่านี้ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมนิดนึงก็ได้นะคะแฟนคลับถ้าเราทำต้มนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็มาผสมกับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนิดหน่อยนะคะแฟนคลับเพื่อให้นุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ผมก็จะดกขึ้นมาทันทีนะคะจากผมงอกๆนะคะก็จะกลับมาให้ดำขึ้นนะคะแล้วเราก็ ถ้าถ้าเราใช้สูตรนี้ไปตลอดชีวิตแล้วก็ห้ามใช้ยาสระผมที่มีสารเคมีทุกยี่ห้อนะคะให้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะไม่ต้องใช้นะคะบางคนอ่ะพอผมงอกกลับมาดำแล้วนะคะแล้วเรายังกลับมาใช้ยาสระผมสารเคมีก็กลับมางอกเหมือนเดิมนะคะแฟนคลับพี่กุ้งจะบอกไว้ให้ดูรู้เลยนะคะนี่ตอนนี้ก็ถือว่าเต็มหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะว้าวนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะแฟนคลับตอนนี้เราก็รอเวลาเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงกับอีกครึ่งนึงนะคะแฟนคลับแล้วจากนั้นมา อ่าอ่าเป็นลูกของมะกรูดเขาจะตกลงไปก้นหม้อเลยนะคะถือว่าสมบูรณ์แบบในการทำยาสระผมไร้สารเคมีนะคะแค่นี้ละค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ บางท่านก็บอกว่ามันมันทำเห็นผลจริงเหรอกันจริงๆเราจะต้องทำประมาณหนึ่งปีก็จะเห็นผลเร็วนะคะคนไหนที่เคยไปย้อมสีผมก็จะ กัดสีผมออกเลยนะคะแล้วก็จะปรับเปลี่ยนทรงผมเราให้ใหม่นะคะ แล้วผมก็ดกดำนะคะแต่ถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาพี่กุ้งก็ลองไปดูในคลิปย้อนหลังดูนะคะเพราะผมพี่กุ้งจะดำสนิทเลยนะคะ บางบางทีก็จะมีสูตรเกี่ยวกับดอกอัญชันด้วยนะคะดอกอัญชันนี้ก็ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะผมดกดำแต่ว่ามะกรูดเนี่ยจะรักษารากผมนะคะคนไหนที่เป็นแผลในศีรษะหรือหนังศีรษะอักเสบนะคะเราใช้สูตรน้ำหมักนี้นะคะแล้วก็เวลาเราสมมติสมมติว่าเราต้มนะคะได้ถึงหนึ่งชั่วโมงขึ้นแล้วก็ปิดแก๊สนะคะแล้วก็รอทิ้งไว้สักคืนหนึ่งให้เขาหายร้อนก่อนนะคะจากนั้นมาเราก็มีตะแกรงนะคะกรองนะคะแล้วเราก็บีบทั้งเนี่ยทั้งเนื้อทั้งน้ำลงไปตะแกรงเรากรองเอาแต่น้ำนะคะแฟนคลับนะ ส่วนเนื้อเราก็ไปทิ้งตามโคนต้นไม้นะคะเป็นยาบำรุงรากต้นไม้ต่อไปนะคะเราไม่ต้องทิ้งลงขยะนะคะเขาก็เป็นยาอย่างหนึ่งนะคะในการที่เขาจะช่วยให้เรานะคะหนังศีรษะเราสวยนะคะนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเลยนะคะแฟนคลับนะไม่ยากนะคะทำง่ายๆนะคะอยู่ประจำบ้านเรานะคะขอให้ใจรักนะคะคนไหนที่เป็น ผมหงอกนะคะแล้วก็ผมร่วงนะคะแล้วก็แก่เร็วมีริ้วรอยนะคะตัวนี้รักษาได้นะคะ คิ้วเราก็จะดกดำนะคะแล้วก็ผมก็จะเงางามดำนะคะแล้วก็ ผมใหม่ก็ขึ้นจะมาแทนที่นะคะแล้วเราก็จะเป็นสาวคงกระพันนะคะไม่แก่นะคะคนโบราณโบราณนะคะเขาอายุไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเลยนะ แต่ถ้าเราสมองของเราขอให้ แข็งแรงนะคะทุกอย่างในร่างกายของเราสั่งด้วยสมองทั้งนั้นนะคะสมองก็จะสั่งมาอยู่ที่หัวใจนะคะหัวใจก็จะมาสั่งที่แขนที่ขานะคะให้เราในการทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราชอบนะคะ หรือสิ่งที่เรารักนะคะแต่ถ้าสมองเราเสื่อมแล้วทุกอย่างมันก็เสื่อมไปหมดทุกร่างกายของร่างกายเราเลยนะคะนี่เรามาบำรุงสมองด้วยน้ำซาวข้าวกับมะกรูดแล้วก็บำรุงให้ ผมเราดกดำนะคะนี่แค่นี้ละค่ะแฟนคลับก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็รอเขาหายเย็นทิ้งไว้คืนนึงเลยนะคะแฟนคลับแล้วก็จากนั้นมาเราก็ค่อยมากรองแล้วก็เทใส่ขวดแล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะเข้าตู้เย็นอยู่ได้ถึงหกเดือนเจ็ดเดือนได้เลยนะคะไม่บูดไม่เน่านะคะเพราะเราใช้สมุนไพรไร้สารเคมีมีแค่นี้ละค่ะนี่คือบอกสูตรนะคะวันนี้พี่กุ้งก็ทำประจำนะคะนี่ก็ใช้มานี่ก็ปีกว่านะคะจะเข้าสองปีแล้วนะคะผมงอกไม่เห็นเลยนะคะแฟนคลับแล้วก็ความจำพี่กุ้งก็ดีเลิศนะคะแล้วก็ไปเป็นอัลไซเมอร์แต่ส่วนมากคนที่ไปย้อมสีสารเคมีอันตรายนะคะเพราะว่าสารเคมีพวกนี้จะซึมเข้าไปเส้นผมของเราแล้วก็ไปทำลายระบบความจำของเราแล้วเราก็จะเป็นโรคอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมนี่นะคะพี่กุ้งขอเตือนเลยนะคะด้วยความหวังดีจากสุนิภาสิงห์ทองนะคะด้วยรักและเคารพนะคะคนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ มีอายุมั่นขวัญยืนมีโอกาสทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำนะคะแผ่เมตตานะคะให้อภัยกันจงรักกันนะคะเพราะคนเราอยู่ในโลกนี้ไม่ถึงร้อยปีนะคะก็ต้องตายทุกคนนะคะแต่ขอให้เราอยู่แบบมีความสุขสุขกายสุขใจนะคะมีวันนี้พี่กุ้งก็ถือว่า มาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะคะสูตรนี้ไม่ยากนะคะสูตรล้วนๆน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็มะกรูดร้อยลูกเลยนะคะกับน้ำประมาณแปดลิตรนะคะซาวข้าวนะคะพี่กุ้งก็ตอนนี้พี่กุ้งใช้เป็นข้าวเจ้ากับข้าวเจ้าแดงผสมกันนะคะ นี่นะคะแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็รอให้เขาเดือดแล้วก็รอเวลาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ค่อยปิดฝาหม้อนะคะแฟนคลับนี่นะคะพี่กุ้งก็จะปิดแบบนี้นะคะ นี่นะคะจากนั้นมาเราก็รอเวลาอย่างเดียวนี่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะแฟนคลับนะอ่าก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะที่เข้ามาติชมรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้นะคะขอให้ลองทำเลยนะคะถ้าเราทำแล้วนะคะทุกอย่างนะคะจะดีด้วยตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ดำนะคะอันนี้ดำอย่างแน่นอนนะคะถ้าใครอยู่ที่ขอนแก่นนะคะก็เข้ามาทักทายพี่กุ้งได้นะคะหรือถ้าใครไม่แน่ใจก็ทักทายมาทาง มือถือได้นะคะหรือ Facebook ได้นะคะ พี่กุ้งสุนิภาสิงห์ทองนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะแล้วทำตามพี่กุ้งนี่แหละค่ะกรองง่ายๆแล้วจากนั้นนะคะแล้ววิธีในการใช้คือเรากรองเรียบร้อยแล้วก็หมักเข้าตู้เย็นนะคะก็คือน้ำหมักสมุนไพรไร้สารเคมีผมดกดำนี่นะคะแล้วก็เข้าตู้เย็นอยู่ได้ถึงหกเดือนนะคะจากนั้นมาเวลาเราจะอาบน้ำนะคะเราก็เอาน้ำหมักนะคะมามาผสมนะคะใส่ลงถ้วยแล้วเราก็ ขยี้ขยี้ตามเส้นผมเราแล้วก็เอาหวีนะคะก้มหัวลงนะคะแล้วก็เอาหวีนะคะชโลมเลยนะคะให้มันซึมไปทุกเส้นผมเลยนะคะจากนั้นมาเราก็หมักไว้สักยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งวันก็ได้นะคะแฟนคลับถ้าเรามีเวลาว่างเราก็หมักไว้เลยนะคะจากนั้นมาเราก็อาบน้ำล้างออกล้างด้วยน้ำเปล่านะคะน้ำสะอาดนะคะห้ามใช้ยาสระผมที่มีสารเคมีใดๆเราใช้น้ำเปล่าล้างสะอาดแน่นอนนะคะไม่คันศีรษะไม่อะไรนะคะเพราะเขาจะเป็นการบำรุงเส้นผมนะคะแฟนคลับนะ ไม่มีการทำให้ ศีรษะเรา เป็นขี้กากขี้เกลื่อนไม่ใช่นะคะเพราะตัวนี้จะรักษาพวกเชื้อโรคนะคะตามบนหนังศีรษะเรานะคะนี่คือเป็นยาสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะเพื่อทำให้ผมดกดำนะคะแล้วก็ทำให้เส้นผมเราเงางามแล้วก็เป็นสาวคงกระพันเตือนความจำได้ดีเลิศนะคะน้ำหมักเนี่ยลองทำดูนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะตลอดชีวิตเลยนะคะห้ามใช้ยาสระผมจากนั้นมาเราก็ล้างน้ำเปล่าปกตินะคะล้างออกแล้วก็ใช้พัดลมเป่าก็ได้นะคะแล้วก็หวีหวีผมหน่อยนะคะพัดลมเป่าให้แห้งนะคะแค่นั้นละค่ะวันเว้นวันหรือสองวันชโลมครั้งในการหมักอย่างนี้นะคะ แรกๆเราอาจจะไม่ค่อยชินนะคะ แฟนคลับพอนานๆไปก็จะชินเองนะคะ ผมก็จะเริ่มนุ่มนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจทำแบบพี่กุ้งได้เลยนะจ๊ะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ผมหงอกกลับมาดกดำอย่างแน่นอน บ๊ายบาย